สวัสดีค่ะ นุ่นอเวอเรสต์นะคะหนึ่งหกแปดนะคะ วันนี้นะคะจะมา อะไรแนะนำนะคะนี่จะเป็นเหรียญพ่อแก่นะคะ รุ่นเพชรมหาลาภนะคะ ของพระอาจารย์แจ้นะคะ รุ่นเพชรมหาลาภ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
ส่วนนี้จะเป็นด้านในนะคะ แก่ยังไง นี่ค่ะ
ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมาก
จะเป็นด้านในนะคะ นี่เป็นด้านหน้า เดี๋ยวจะพลิกด้านหลังค่ะ นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ
สัพพพุทธานุภาเวนะหนุมานะนามาอุสัพพพุทธานุภาเวนะหนุมานะนามาอุ
เห็นไหมคะ เห็นผิวไหมคะ ผิวสวยมากนะคะ ด้านหลัง
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ
ฝากกดติดตาม TikTok ของหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ